ตอนนี้ตี 3 ตี 4นะครับ ฝนตกลมแรงมาก
แต่นี่พึบพับพึบพับพึบพับ
เป็นพึบพับพึบพับเลยฮะแต่ เต็นท์เรามันกันน้ำอะนะโอเคชัวร์เนี่ยดูดิ
กันได้นานแค่ไหน
กันได้เยอะกันได้เยอะ เนี่ย
ดู ไปพึบพับพึบพับ
แรงมาก ดูทาร์ปปิวไปยังตอนเนี้ย
โอ้ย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 อย่าฟิวไปนะ
มันหนาวมากเลยนะตอนแรกใส่แค่กางเกงขาสั้นนอน ตอนนี้ไม่ไหวแล้วหนาว20 องศา นี่มันมาจากข้างใน มันตั้งข้างนอกใส่โอ้โหไม่ไหวปิดหน้าต่างก่อน ลมแรงมากครับ
เฮ้ย
มันพังให้ได้อะไม่ได้นะ
ลมมันตีมาจากฝั่งเนี้ย เห็นปะ เป็นท้องเลยอะ <laughs> เป็นท้องช้างเลยอะ
วิดีโอนี้อาจจะซ่าๆหน่อยนะครับเพราะนี่เป็นเวลา ที่ไม่ขึ้น ตี 52เราตื่นกันมาแล้วนะเพราะว่า ทุกคนตื่นกันมาแล้ว มาดูทะเลหมอก ตอนนี้ก็ตี โอ้
หนาวมาก
ตอนนี้ก็บรรยากาศคนเยอะมากนะหนาวมากฮะ
ปักสัน
เวลาผ่านไปทะเลหมอกก็ยังอยู่ ตอนนี้ 6:40 นี่ เดี๋ยวเราเริ่มเก็บเต็นท์กันแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางไป ต่อ ผมหาข้าวกินระหว่างทางตอนนี้ด้วยแหละเพราะว่าขี้เกียจทำละเก็บเต็นท์เสร็จแล้วนะครับผลงานเอมกับป๊ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเสร็จไปหาอาหารกิน
โอ้ยดูดิ
แต่ทะเลหมอกมันเยอะขึ้นนะ
แทบจะเดินทะลุได้เลยอะ
เนี่ย มันแบบดีอ่ะ ไปล้างมือกัน โหคือไม่เห็นเมืองแล้วอะ คือเมืองคืออะไรอะเมืองคืออะไรไม่รู้แล้วอะ ตอนนี้คือรถโดนจอดขวางแบบไปไหนไม่ได้ เราเดินขึ้นมานิดนึงนะครับ มาหาร้านอาหารกินข้าวเช้ากัน โจ๊กไข่กระทะขาย ราคาก็กลางๆ อาหารเช้าของเราวันนี้ โจ๊กหมู ไข่กระทะ เอ็มกระซิบว่าไม่ร้อน แต่อากาศร้อนเหรอ อร่อยอะ ไม่ต้องบอกเห็นหน้าก็จะรู้
เป็นไงข้าวเช้า
อิ่ม
อร่อย
แต่ว่ารสชาติเฉยๆ แต่เอ็ม
ทำไมเราถึงต้องมานั่งทรมาน ฮะ
เป็นไงบ้าง
เยี่ยมไปเลย
นั่งดูวิวไงอากาศก็เย็นๆ
เย็นมาก เย็นจนอยากจะถอดเสื้อแล้วเนี่ย
ต้องไปที่ห้อง
สั่งอะไรมา สั่งอะไรมา
คาปูชิโน่คาราเมลร้อนอร่อย
มีคาราเมลด้วยเหรอ
ชิม ทะเลหมอกรอบสุดท้าย โอ้โห มันเยอะกว่าตอนเช้าอีกอะเยอะแบบเยอะไปหมดอะ แต่ร้อนนะด้วย
น่าโดดลงไปเนาะ
โดดไปมันจะเหมือนนุ่มๆอย่างเงี้ย
อืม กำลังกลับแล้ว
ใช
ออกมาจากที่พัก่แล้ว
โหดมากถอยรถเมื่อกี้แต่เอมช่วยไปเยอะมาก
ภาวนาว่าไม่ให้มีรถสวนอยู่
แล้วก็
<laughs> นั่นไง
โอ้โหหนาวจริง
ได้อยู่โอเคอยู่ไม่แย่ สนุกไหม
สุดยอดไปเลย
ขับรถอะนะ <laughs> รถติดแล้ว
เนี่ย
ใส่เกียร์เอ็นรอเลยไหม <laughs> น่าจะพักใหญ่ๆเลยอะ ดูทรงละ
โอ้ไฟ
สมบัติสมบัติ
เดี๋ยวเราจะไปที่
ตากผ้าในรถด้วย
ดิแดงเถือกเลยฮะ
โห อาจจะรถจอดก็ได้
เออจริงใครที่ฝากซื้อของฝากนะครับ ขออนุญาตไปซื้อข้างล่าง <laughs> ทุกคนดูรถสิ เนี่ยติดอย่างเงี้ย เกือบ10 นาทีแล้ว ก็เลยคิดว่าผาหัวสิงก็คงไม่ต่างกันนะวันนี้มันวันเสาร์เนอะเที่ยวสุดท้ายของเราด้วย คนเยอะขนาดนี้ไม่ไหวอะดู Google Map ก็แดงเถือกเลย ก็เลย คิดว่าคงจะไม่ไปผาหัวสิงไว้โอกาสหน้าละกันนะวันธรรมดา ธรรมดาธรรมดาเลยจะมา ไม่เอาเทศกาลไม่เอาวันหยุดไม่เอาวันก่อนเปิดเทอมใดทั้งสิ้น ไม่ไหวจริงๆ เนี่ยใครที่คิดจะมากางเต็นท์นะครับบอกเลย8 โมงเช้าควรจะมาให้ถึงแล้วนะ
เสร็จแล้วก็มานอนเปื่อยๆแบบเราเมื่อวาน
ใช่มาเที่ยวนี่วันเสาร์อาทิตย์นะ รับประกันได้เลยว่าอาจจะไม่มีเต็นท์ให้นอนแล้วนะถ้าเกิดจะไปที่ไร่ริมผาไปที่สวยๆที่อาจจะมีแต่แบบเลือกไม่ได้แล้วอ่ะ
แต่จริงๆถ้าจะไปกางเต็นท์ที่แบบ เอา feel ดีๆอ่ะไม่รู้คนอื่นคิดยังไงนะแต่ถ้าสำหรับเขาเขาคิดว่า ไปอุทยาน
ไปอุทยานแห่งชาติดีกว่าสงบพื้นที่เยอะแล้วก็มีกฎระเบียบ
สงบ 4 ทุ่มต้องปิด
4 ทุ่มปิดไม่มีน้ำไม่มีไฟ
ต้องปิดเสียง
ทุกคนเหมือนเคารพความเป็นธรรมชาตินะคนที่ไปอุทยานแห่งชาติส่วนใหญ่จะเคารพความเป็นธรรมชาติหรือถ้าไม่เคารพเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาเตือน
ปิดไฟ ใช่หรือเราก็ไปบอกเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่มาเตือนให้
ใช่กินเบียร์กินเหล้าอุทยานแห่งชาติอาจจะมีหละหลวมกินได้บ้างแต่ก็จะไม่มีแบบเมาแอส่งเสียงดังตอนกลางคืนเนี่ยไม่มี
อย่าเมา
ตอนนี้นะครับเรามาแวะกันที่โซนของฝากเขาค้อนะเราอ้อมโลกออกมานิดนึงจากทางออกภูทับเบิกเมื่อกี้อ้อม ขับมาทาง ที่จะไปพระธาตุผาซ่อนแก้วมันจะมีร้านของฝากเยอะเลยเป็นโซนเยอะเลย ขายของฝาก search ง่ายๆว่าร้านของฝากเขาค้อวงเล็บร้านน้ำฝนนะทั้งที่ร้านน้ำฝนเห็นไกลๆนู่นน่ะ นู่นน่ะ มันเป็นร้านร้านหนึ่งชื่อร้านน้ำฝน แต่ของฝากเยอะอยู่เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างซื้อของฝากไง มาโดยตรงร้านตรงทางออกนะครับร้านใหญ่พระเอกมีขายทุกอย่างที่ตั้งแต่เดินมาโอเคนะครับตลาดนี้ก็ใหญ่ แต่ว่าสบายๆเดินทางออกมาแล้วนะครับกำลังกลับกรุงเทพมหานคร ซื้อของฝากมาหมดตังค์ไปก็เท่ากับที่เที่ยวทั้งหมด เที่ยงวันกลับนะเราก็กินข้าวที่เซเว่นอีเลฟเว่นในปั๊มน้ำมันปตท.
หิวมาได้กับ
เซเว่นอีเลฟเว่นแพม
ตึง
ขับรถต่อใกล้ถึงบ้านแล้วโอ้ ก็จะเดินทางถึงบ้านแล้วนะครับ สรุปทริปกันเล็กน้อย โดยรวมแล้วค่อนข้างประทับใจนะครับ ประทับใจแล้วก็เหนื่อย <laughs> รู้สึกว่าเราจะโชคดีมากด้วยที่เจอหมอกนะ เพราะเขาบอกกันว่าเขาไม่เจอหมอกกันเลยพักมา4 วัน 5 วันเนี่ย มาเจอวันเนี้ยซึ่งเรามาพอดี ก็เจอโอ้โหโชคดีมากเลยนะครับ วันนี้ก็ขอปิดทริปครั้งนี้แค่นี้แล้วกัน เป็นความทรงจำช่วงหนึ่งของชีวิต
กลับบ้านไปล้างเต็นท์
ที่ดีกลับบ้านไปล้างเต็นท์ต่อเต็นท์เลอะน้ำมาก
เลอะ เคลอะเชียว
โอเค ไปแล้วทุกคน